ลูกบอลรวมแสงรูปลักษณ์แปลกตาที่เห็นอยู่นี้ดูเผินๆอาจจะเดากันไม่ออกนะคะว่าเอ๊ะเป็นอุปกรณ์อะไร แต่มันคืออุปกรณ์ที่เก็บแสงอาทิตย์ในช่วงเวลากลางวัน แล้วเปลี่ยนแสงอาทิตย์นั้นให้กลายเป็นแสงสว่างเพื่อใช้ในยามค่ำคืนค่ะ ซึ่งช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าด้วยนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้คิดค้นโดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยางในประเทศสิงคโปร์ค่ะ โดยลูกบอลรวมแสงนี้ประกอบด้วยชิ้นส่วนสำคัญ สาม ชิ้นด้วยกันนะคะ คือลูกบอลแก้วรวมแสง สายไฟเบอร์ออปติก และมอเตอร์อัจฉริยะค่ะ ซึ่งลูกบอลในอุปกรณ์เก็บแสงจะทำหน้าที่เหมือนเป็นแว่นขยายที่รวมแสงอาทิตย์ให้ตกอยู่ที่จุดเดียว จากนั้นมอเตอร์อัจฉริยะก็จะคอยหมุนแป้นรับแสงไปตามตำแหน่งที่ลูกบอลสามารถรวมแสงเพื่อให้ได้ความเข้มข้นสูงสุดค่ะ ซึ่งแป้นรับแสงนี้จะนำแสงส่งผ่านไปยังสายไฟเบอร์ออปติก แล้วแปลงแสงที่ได้ให้เป็นแสงสว่างในหลอดไฟอีกทีหนึ่ง โดยนักวิจัยเขาคาดว่าจะสามารถนำลูกบอลรวมแสงนี้ไปปรับใช้เป็นแหล่งพลังงานสำหรับหลอดไฟตามถนนหนทางได้ค่ะ เพียงแค่ติดลูกบอลนี้ไว้ด้านบนเพื่อรับแสงอาทิตย์ หรือว่าใช้เป็นอุปกรณ์กักเก็บแสงสว่างสำหรับระบบไฟในอุโมงค์ใต้ดินต่างๆ ซึ่งในอนาคตจะมีการพัฒนาประสิทธิภาพของอุปกรณ์นี้ให้มีความทนทานและใช้งานได้ง่ายมากขึ้นด้วยค่ะ